มาดูครับเด็กๆทางบ้านนะครับคอมเมนต์มาเลยครับฟู่หรือไม่ฟู่ครับพร้อม3 2 1ไป
จะฟูแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งปัน
ดู อย่าเพิ่งปั่นอย่าเพิ่งปั่น
ฟูเนี่ย
สวัสดีครับเด็กๆลีโอมาสวัสดีกันครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพ่อโอเล่พาลีโอครับมาซ้อมครับเป็นการซ้อมตีรอกเบสเป็นวันแรกนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรก ตอนนี้ยังซ้อม ขว้างไม้ก่อนครับยังไม่ได้สลัด ยังเขาเรียกอะไรนะยังไม่ได้ขว้างเหยื่อปลอมจริงๆครับอันนี้มาฝึกให้คุ้นมือก่อนครับ วันนี้มี พี่อัดครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับมีพี่อัดมาด้วยนะครับพี่อัดมาคอยช่วยเหลือลีโอมาคอยให้คำแนะนำครับเพราะว่าพี่อัดมีประสบการณ์เคยตีรอกเบสมาก่อน ตอนนี้ก็ให้ลีโอฝึก ขว้างคันเปล่าไว้ก่อนครับจะได้คุ้นมือ เดี๋ยวพอ ผ่านไปสัก5 นาทีครับเดี๋ยวให้ลีโอเริ่ม ตีเหยื่อจริงๆครับแต่วันนี้พ่อโอเล่จะใช้เป็นตะกั่วนะครับจะฝึกขว้างบนบกก่อนที่จะลงน้ำครับ มาฝึกขว้างหยอดกระป๋องก่อนวันนี้จะหยอดให้ตรงเป้าก่อนครับ วันแรกเดี๋ยวขอฝึกเพราะว่ามีเด็กๆทางบ้านนะครับแนะนำมาเยอะมากว่าวิธีตก รอกเบสตกยังไงนะครับแล้วก็แนะนำวิธีใช้มาพ่อโอเล่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลย โอเคพร้อมหรือยังลีโอ เดี๋ยวมาดูครับไม้แรกลีโอจะ เริ่มขว้างทุ่นจริงครับแต่คราวนี้พ่อโอเล่จะ คราวนี้ลีโอนะครับจะขว้างด้วย
ตะกั่ว
ตะกั่วครับพ่อโอเล่จะลองให้ลีโอฝึกขว้างตะกั่วก่อนเดี๋ยวมาดูครับไม้แรก ฟูหรือไม่ฟูครับเดี๋ยวคอมเมนต์เดามาเลยครับไม้แรกของลีโอครับ เดี๋ยวมาดูครับ พี่อัดช่วยดูหน่อย โอเคลีโอพร้อมหรือยังครับ มาดูครับเด็กๆทางบ้านนะครับคอมเมนต์มาเลยครับฟูหรือไม่ฟูครับพร้อม3 2 1ไป
มันฟูแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งปัน
ดู อย่าเพิ่งปั่นอย่าเพิ่งปั่น
ฟูเนี่ยปล่อยให้สายข้างล่างเดี๋ยวผมทำให้
นี่ สรุปฟู่ครับนี่ นะครับพี่อัดช่วยพี่อัดช่วย ต้องฝึกครับฝึกเยอะๆครับ ลีโอขว้างเหยื่อไปอยู่ข้างหน้านี่เอง โอเคไม่เป็นไรครับฝึกได้ของอย่างนี้ฝึกฝนกันได้ครับ
มีคนช่วยแล้ว
มีสมาธิดีๆครับ
ครับ
เบรก
เอ้ยไม่ฟู่
ไม่ฟู่หมุนเลยครับ เริ่มโอเคแล้วครับตอนนี้ ขว้างครั้งที่5ครับ มีพี่ๆครับที่พ่อโอเล่เข้าไปดูในคลิปครับบอกว่าเวลาขว้างครับให้ทำมุม45 องศา แล้วก็ก่อนที่เหยื่อจะตกพื้นก็ให้กดเบรกครับก็ถือว่าโอเคครับสูตรนี้ ลีโอฝึกประมาณ 3-4 รอบครับเริ่มได้แล้วเข้าที่แต่อย่าพึ่งยอมากครับเดี๋ยวต้อง ใช้คล่องก่อนโอเค ฟูไหมลีโอ โอเคครับเริ่มได้ครับ วันแรกถือว่าโอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเพิ่มระยะครับ ขว้างไปให้ไกลกว่าเดิม เดี๋ยวมาลองให้ลีโอขว้างระยะไกลดูครับพร้อมหรือยัง ไป ตอนนี้เริ่มโอเคแล้วครับลีโอขว้างได้ ไม่ค่อยฟู่แล้วครับถึงแม้ระยะจะยังไม่แม่นเท่าไหร่ครับตอนนี้ฝึกไม่ให้มันฟู่ก่อน วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ลีโอมาฝึกใช้รอกเบสครับ แต่วันนี้ฝึกตีตะกั่วไปก่อนนะครับตีทุ่นหนักก่อนเพราะว่ายังไม่มี สถานที่ครับยังไม่มีน้ำที่เตียนๆจะไปฝึกตีก็เลยมาฝึกตีที่พื้นปูนนี่ก่อนครับ ลีโอตีวันนี้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ยากนิดนึงครับ
แต่ก็พอได้ใช่ปะ
ได้ครับ
โอเคมันไม่เกินฝึกฝนครับตอนนี้พอเรามีของแล้วก็เอามาฝึกฝนครับ ไม่ยากเกินความสามารถของคนเราครับตอนนี้พอเล่และลีโอนะครับ น้องขอตัวจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับรอกเบสครับ เดี๋ยวในรอบหน้าจะพาไป ขว้างที่แม่น้ำจริงๆแล้วตอนนี้ต่อจากนี้ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อเล่และลีโอด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย